สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ สาม กับ หนึ่ง นะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าสี่ ห้าเจ็ด เนาะ รูดห้า รูดเจ็ดนะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ตัวรอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า หนึ่งก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามตัวก็ห้าเจ็ดสาม สองห้าเจ็ด สามห้าหนึ่ง เจ็ดสามเก้า เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งสาม แล้วก็หกสามเก้า เลขคี่เด้ออันนี้ แต่อีตัวจับคู่นี่เราเอาแปดมาแทนสามเด้อ เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดแปดแปดเจ็ด ห้าแปดแปด ห้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ เราเอาแปดมาแทน แทนสามนะ เพื่อนๆจะจับสามก็ได้นะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคีนี่ตัวเด่นก็คือห้ากับแปด ลาวเฉพาะกิจนี่มันชอบมาเข้าลาวสามัคคีเด้อ สามตัวตรงๆเนี่ย แต่มันนู้มันนี้มันอาจจะลาวสามัคคีมาเข้าลาวเฉพาะกิจก็ได้นะ มันชอบสลับกันเนาะ แต่ว่าตัวเด่นนี่มันต่างกันที่แปดกับเจ็ดแค่นั้นเองเนาะ ก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า รูดห้าเนาะ รูดห้า รูดแปดนะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดแปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า สองศูนย์ สองสอง สองห้า สองหก สองเก้า ลาวเฉพาะกิจเป็นเลขคี่ ลาวสามัคคีเป็นเลขคู่เด้อ แปดแปดหก ห้าห้าแปด แปดหกสอง ห้าแปดสอง แปดหกห้า ห้าแปดห้าเจ็ดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ หรือจะจับคู่เนี่ยเลขสี่ แปดตัวเนี่ยจับซื้อเอาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สามตัวนี่มันอาจจะเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลังเนาะ แปดแปดหก ห้าห้าแปด แปดหกสอง ห้าแปดสอง แปดหกห้า ห้าแปด แปดห้าเจ็ดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้เนาะ ลาวเฉพาะกิจนี่มันชอบมาเข้าสามตัวตรงๆ ลาว วี ไอ พี เด้อ เอ้ย ลาวสามัคคีเด้อ